สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับคอลเลกชันที่ สามสิบหก Carat and Ploy เทปที่หนึ่งครับ
ค่ะ
นะฮะคุณไข่มุกธนพรและผมเอณัฐพงศ์ดำเนินรายการครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณไข่มุกครับ
สวัสดีค่ะ คุณเอ นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
กับรายการ Carat and Ploy ค่ะ วันนี้เนี่ยโอ้โห ตั้งโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ ว่าสินค้าหลักของเราเนี่ยเป็นอะไรกัน
ครับ ปกติเราจะหลบๆใช่ไหม
เราจะหลบก่อนนะคะ
เราจะหลบซ่อนนิดนึง
ใช่ ให้คุณผู้ชมลุ้นก่อน
นะ ใช่ครับ แต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ในเทปนี้เนี่ยหลบไม่ไหวคุณไข่มุกครับ
ใหญ่มากนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมสวยมากด้วย
ฮะ ใช่แล้วครับ วันนี้คุณไข่มุก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณไข่มุกธนพรจะเสนอไข่มุกนะครับที่เป็น
ไข่มุกนะคะ
Fresh Water Pearl หรือว่า
ถูกต้องค่ะ
มุกน้ำจืด เดี๋ยวดูกันว่าพลอยนะครับ ไข่มุกจากนะครับอัญมณีชนิดเดียวที่มาจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะที่ดีอย่างไรแล้วเป็นเจ้าของได้กับราคาเท่าไหร่กันนะครับแต่ว่าช่วงต้นรายการครับเราก็จะมีของสมนาคุณมาฝากกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ สำหรับของสมนาคุณเนี่ยก็หนีไม่พ้นไข่มุกเหมือนกัน
ได้เป็นเซตมุกเลย
นะคะ ถูกต้องค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าของสมนาคุณแคมเปญนี้เนี่ยสวยขนาดไหน
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
นะ ดูดิสวย
โอ้โห
สู้คุณไข่มุกได้ไหม
สู้ได้เยอะเลยนะคุณเอนะคะ
ครับ
เป็นงานที่ดิฉันชอบมากเลยนะ ตั้งแต่ที่ออกรายการมา ปกติเนี่ยนะสำหรับสินค้าสมนาคุณเรามักจะเห็นเป็นชิ้นเล็กๆ วงเล็กๆแต่ดูวันนี้นะคุณผู้ชม
โอ้โห อึ้งอยู่ฮะ
คอลเลกชันนี้เนี่ยแบบโอ้โหนะคะ
ครับ
เป็นงานเดินเส้นด้วยคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งงานเดินเส้นเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็ทำยากมากๆด้วยค่ะ
ใช่ครับก็เป็นตัวเรือนเงินที่เราทำเป็นคล้ายๆกับดอกไม้นะมีกลีบด้านข้างแล้วก็มี่เกสรเป็นมุกธรรมชาตินะครับ
ใช ใช่ค่ะ
สำหรับเม็ดกลางเป็น Natural White Pearl ครับขนาด เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด มิลลิเมตร
ค่ะ
หนึ่ง เม็ดแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเซียมอนทรงกลมขนาด หนึ่ง สตางค์ เจ็ดสิบแปดเม็ดครับและ
โอ้โห
หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
สตางค์อีก ยี่สิบสาม เม็ดน้ำหนักรวมของเซียมอน หนึ่งจุดหนึ่งสาม กะรัต
และประดับเซลมอนมานะคุณผู้ชมทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง เม็ดเลย คิดดูแล้วกันนะคะว่า
ครับ
เป็นงานที่ละเอียดขนาดไหนคุณผู้ชมคะการฝังเซลมอน หนึ่งร้อยสอง เม็ดลงไปบนตัวเรือนนะคะ ที่เป็นเทคนิคการเดินเส้นซึ่งทำให้ตัวเรือนมีความโปร่งแบบนี้
ครับมุกที่ประดับอยู่เป็นมุกธรรมชาตินะครับเราต้องย้ำว่านี่คือของสมนาคุณถ้าอยากได้
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
วิธีการง่ายสุดๆเลยที่เราจะเป็นเจ้าของได้คือไข่มุกก็คือสั่งซื้อสินค้ากับ
<laughs> ค่ะ
Jewelry Channel ในรายการที่เป็นเทป Carat and Ploy เทปนี้เท่านั้นเทปเดียวด้วย
ใช่ค่ะ เทปเดียวด้วยเหรอ
เทปเดียวด้วยเลยเทปนี้เจอคุณไข่มุกกับผมนะครับคอลเลกชันที่สามสิบหก
โอ้โห
Carat and Ploy หนึ่งได้ของสมนาคุณชิ้นใหญ่สุดๆชิ้นนี้ไปเลย
โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มค่านะสำหรับชิ้นนี้นะคะ
ครับ
ของสมนาคุณเนี่ยคุณผู้ชมขาจากราคาปกติเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทเลยชิ้นนี้
ครับ
นะคะ แต่เราไม่ให้ไปฟรีๆ เอาไม่ให้ ไม่ให้ไปชิ้นเดียวใช่
เราไม่ต้องซื้อ ครับ
นะคะ เราให้ไปคุณผู้ชมสองชิ้น แต่เดี๋ยวต้องไปเลือกดูนะคะว่าสินค้าหลักในรายการเราวันนี้เนี่ยมีอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ
นะคะ
เริ่มที่ชิ้นแรกเลยไหมครับคุณเขมก
ชิ้นแรกกันก่อนเลยละกันนะคะ โอ้โห ดิฉันรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากนะวันนี้คุณเอใช่ค่ะ
อลังการนะครับ เรา ช่วงต้นรายการเราเตรียมตัวกันอยู่สองคนนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องเรียนคุณผู้ชมว่าคิดอยู่ว่าเอ๊ะเวลาครึ่งชั่วโมงหรือว่า ยี่สิบห้านาทีที่เรามีจะพอหรือว่าทันหรือเปล่า
จะทันหรือเปล่า ใช่ค่ะนะคะ
นะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องทันนะ ต้องพยายาม
นะ ถูกต้องค่ะ
พยายามทันให้ได้นะครับ นี่คือชิ้นแรกนะครับที่อยู่ตรงหน้าคุณเขมุกกำลังพรีเซนต์นะครับ ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน
ถูกต้องค่ะ เป็นชิ้นที่มีความยาวที่สุดด้วย
คุณคุณตรงบริเวณคอคุณโล่งๆอยู่นะ
อ่า เดี๋ยวจะมีการสาธิตให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ
นี่ครับ
ว่าสวมใส่แบบไหนได้บ้างนะคะ ลักษณะไหนได้บ้างด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะในรายการ
ครับ
นี่ค่ะ เป็นงานมุกธรรมชาติทั้งหมดนะ คุณเอเขามากันกี่เม็ดเนี่ยนะคะ
อลังมากเลย
ดิฉันเห็นแล้วดิฉัน
นับไม่ถ้วนเลย
รู้สึกอยากรู้มากเลยนะคะ ยาวมาก
ยาวสุดๆนะครับ
นะคะสำหรับชิ้นนี้เนี่ย
ถ้าถามถึงจำนวนเม็ดนะอันนี้พูดจำนวนก่อน
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ดครับคุณเขมุก
โอ้โหนะคะ มาเต็มจริงๆคุณผู้ชมคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ
เยอะไหมครับ
เมตร ที่เห็นคุณผู้ชมเห็นว่าเราทำเป็นลักษณะของสองเส้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเลื่อนก่อนนะคะ
ครับ
ก็สำหรับสองเส้นที่เห็นมาแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามาเป็นเส้นเดี่ยวๆค่ะคุณเอ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ
นะคะ
ขยับนิดนึงนะครับ อ่า
นี่ค่ะ
และนี้นิดนึงนะ
นะ เป็นดีไซน์ที่เป็นเส้นเดียวนะคะแต่สามารถพันรอบได้นะคะ
นี่นะครับ
สองทบหรือสามทบก็ได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวดิฉันจะลองทำให้คุณผู้ชมชมกัน
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้บอกสเปคก่อนครับ เป็นสร้อยคอมุกธรรมชาติจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ดครับ ขนาดของมุกที่ประดับลงไปอยู่ที่ เก้าถึงสิบ มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
รหัส สองสี่สี่ห้าสี่ ครับ ราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้เป็นเจ้าของได้กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะฮะ
โอ้โหนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากันอีกแล้วนะคะสำหรับคอลเลคชันนี้นะ
นะถ้าถามผมนะ
อือหือ
ถามผมว่าราคาสูงไหมราคาสูง แต่ว่าคุ้มค่าหรือเปล่า
ค่ะ
คุ้มค่านะครับ ราคาสูงแต่ไม่แพง ราคาสูงกับแพงไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ แพงคือเกินมูลค่า
อืม
เนี่ยราคาสูงแต่คุ้มค่าแน่นอนนะครับหนึ่งหมื่นห้าร้อย
ใช่ค่ะ
บาท สามารถแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนกับบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีครับ
กรุงไทยนะคะ และกสิกรไทยนั่นเองนะคะ ใครมีบัตรเครดิตก็เรียกได้ว่า ผ่อนจ่ายกันสบายๆนะคะ แบ่งชำระกันได้นะคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะ
ครับ
ไม่ได้ไปชิ้นเดียว
ยังได้รับของสมนาคุณประจำคอลเลกชันที่
นี่ นะคะ
สามสิบหก ไปด้วยครับ
ก็ได้ไปคู่กันเลยในราคานี้นะคะ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท
ใช่แล้วครับ
นะคะ
นะเดี๋ยวจะสวมใส่อย่างไรเป็นอย่างไรขออนุญาตเตรียมตัวสัก
สวยงามเลยนะคะ
<laughs> เตรียมตัว
เตรียมตัวสักนิดนึงเนาะ
เตรียม ตื่นเต้นจริงเพราะว่าจะต้อง present ให้เห็นด้วยนะว่า
ใช่ค่ะ
ใส่แบบยาวๆบางท่านอาจจะชอบใส่ยาวๆ
ใช่ค่ะ
จะยาวขนาดไหน
อืมคือ
ถ้าใส่แบบเป็นสองทบ
ค่ะ
ได้ไหม
จะเป็นลักษณะยังไงใช่ค่ะ
แล้วสวยอย่างไร นะครับเดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับผมช่วยไหมคุณไข่มุก
ใช่แล้วค่ะคุณเอ ดีเลยค่ะอ่า
นะมาเดี๋ยวผมช่วยนะ
ต้องขออนุญาตสักเล็กน้อยนะคะ
ถอดออกมาเลยนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้โหของสมนาคุณนี้นี่สวยมากนะ
ต้องเตรียม สวยมากค่ะคุณเอนะคะชิ้นนี้ดิฉันเห็นแล้วปิ๊งเลยตอนแรกคิดว่าเป็นหนึ่งในสินค้าหลักด้วยซ้ำ
ครับ เนี่ยนะ
ใช่
ราคาปกติเนี่ยโอ้โหทำมาดูซิเท่าไหร่นะครับมีหลายใบ <laughs> มีหลายใบนะ
<laughs>
สี่พันเก้าร้อย
ถูกต้อง
นะครับก็สามารถสั่งจองและเป็นเจ้าของได้กับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วชิ้นนี้เนี่ยนะราคาปกติเนี่ยมากกว่านั้นอีกนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
หกพันเก้าร้อย เนี่ยผมว่าได้นะชิ้นนี้วงใหญ่ทีเดียวคุณไข่มุก
ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นงานที่อย่างที่เราบอกว่าเป็นงานที่ทำยากด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ ความยาวนี่แบบว่านะคะ
ให้ดู ให้ดูความยาวเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ
ยาวมากนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยดิฉันว่านะเหมาะสม
อ่ะช่วยช่วยจับช่วยจับ
เหมาะสมกับเอ่อ
นี่
หลายๆท่านที่ชื่นชอบนะคะในการ
นะครับให้คุณไข่มุกดีกว่านะเหมาะกับสาวๆมากกว่า
แมทช์ เหมาะกับสาวๆมากกว่า
ดูแล้วนะฮะ
อ่านะคะ ขออนุญาตสวมใส่ให้ชม
ยาวจริง
ถ้าเป็น เอ่อ เส้นเดี่ยวๆเนี่ยดิฉันว่าจะยาวเกินนะคะ เพราะว่าโอ้โห
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
นะ ลองเป็นสองทบละกันนะคะ
นะครับ ความยาวทั้งหมด เจ็ดสิบสอง นิ้ว
นี่ค่ะ
โอ้โห
คือลักษณะการสวมใส่นะคะคุณผู้ชมคะ สามารถจะประยุกต์ใส่เส้น เอ่อ ลักษณะที่คล้ายๆกันได้
ครับ
นะคะแบบใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงกันใช่ค่ะนะคะ
อันนี้อันนี้เป็นสองทบใช่ไหม นะครับ
หรือว่าจะให้มีความยาวที่ต่างกันลงมาก็ได้
ครับ
นะคะ ก็จะดูเป็นดีไซน์ที่เนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่
เก๋มากเลยคุณไข่มุก
ดูเก๋ๆสามารถแมทช์กับเสื้อผ้าที่ดูแล้วทันสมัยได้เลยนะคะ อย่างแบบหลายๆท่านใส่เดรสนะคะ
ครับ
ใส่เดรสออกงานอย่างเงี้ยนะคะ ดิฉันว่าเนี่ยดูสิมีความสวยงามแบบนี้เลย
ครับ ผมว่าสองทบกำลังดีถ้าสามทบเนี่ยจะอาจจะแน่นรัดคอไปนิดนึง
ใช่ค่ะ อาจจะรัดไปหน่อยใช่ไหมคะ
นะครับเพราะฉะนั้นสองทบแบบนี้กำลังสวยครับแต่ว่าจะเป็นสองทบแบบเท่ากันแบบนี้
เท่ากันก็ได้นะคะนี่ค่ะ
นะครับหรือว่าจะสั้นยาวแบบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอันนี้อยู่ที่รสนิยมอยู่ที่ความชอบอยู่ที่เสื้อผ้าหรือว่าทรงผมต่างหูที่เราใส่ไปด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ โอ้โหนะคะถ้ายิ่งเป็นชิ้นนี้นะคุณเอสวมใส่กับต่างหูแบบระย้านะ
นะฮะ ครับ คุณไข่มุกครับ เพื่อความไฮโซแบบเต็มรูปแบบ
ต้องสมบูรณ์แบบนะจ๊ะ
ต้องรับของสมนาคุณไปด้วยนะฮะ
นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปชมกันละกันนะคะสำหรับกล้องด้านข้างนี้เลยนะคะ
ครับ นี่นะครับ สองสี่สี่ห้าสี่ครับสร้อยไข่มุกธรรมชาติ Fresh Water Pearl ความยาว เจ็ดสิบสอง นิ้วครับ ใช้มุกขนาดเม็ดละ เก้าถึงสิบ มิลลิเมตร หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้ในคอลเลกชันที่ สามสิบหก Carat and Ploy เทปหนึ่งครับ เป็นเจ้าของได้กับราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ
นี่ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งนะคะ สามารถสวมใส่ได้สองรูปแบบ คุณผู้ชมจะทำให้เขามีลักษณะสั้นยาวแตกต่างกันแบบนี้ก็ได้ ก็จะเป็นดีไซน์ที่ดูเก๋ไก๋
ครับ
ชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้ความคุ้มค่านะ ของมุกธรรมชาติกันไปเยอะมากเลยนะ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
นะครับ
เม็ดเลย
นี่ก็เป็นเส้นยาวนะครับ
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าท่านที่บอกว่าอยากได้เส้นสั้น
อ่า
นะ
วันนี้ก็จัดมาให้ด้วยใช่ไหมคุณเอ
มีหรือเปล่า มีแน่นอน
แน่นอน <laughs> นะคะ หลายๆท่านอาจจะเห็นกันแล้วด้วย
ครับ นะก็
นะคะ
อยู่ตรงนี้เลย
<laughs> อยู่ด้านหน้าเลยนะคะบอกแล้ววันนี้แอบอะไรไม่ได้เลย
นะครับ แต่ว่ายังไม่ชัดไงถ้าอยากเห็นชัดเดี๋ยว
ค่ะ
กล้องนะครับก็จะจับให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะแล้วก็ชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นสร้อยข้อมือให้เห็นไปด้วยเลยก็ได้นะครับ
อ่ะ <laughs> นะคะแหมคุณเอ
เป็นคนเปิดเผยครับ
เปิดเผยมากเลย
<laughs> นะอ่ะ
นะคะ เอาทีละชิ้นก่อนใช่นะคะ
เพื่อความชัดเจนทีละชิ้นก่อน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงได้สองชิ้นหรือเปล่านะ
นะเอาแอบไว้ก่อน
นะ อีกชิ้นหนึ่ง โอ้โห อันนี้ก็แอบเกินไปนะคะ
นะครับนี่คือสินค้าชิ้นที่สองของเราครับเป็นมุกธรรมชาติ
<laughs> เดี๋ยวไปดู อืม ค่ะ
Fresh Water Pearl มุกน้ำจืด
อืม
นะครับมุกน้ำจืดก็จะมีขนาดเม็ดละ แปดถึงแปดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดเม็ด
ห้าสิบเจ็ดโอ้โห
ที่ความยาว สิบแปด นิ้ว
ค่ะ
นะแตกต่างจากเส้นเมื่อสักครู่นี้เส้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเจ็ดสิบสอง นิ้วแล้วก็ขนาดมุกใหญ่กว่านะครับเส้นนี้ สิบแปด นิ้วก็เป็นไซส์มาตรฐาน นะครับไซส์มาตรฐานถ้าคุณผู้ชมที่ชอบใส่ต่างหูมุกแบบติดหู
ค่ะ
ปักก้านนะครับหรือว่าต่างหูที่เป็นเซียมอนทรงกลมปักก้าน นะฮะสามารถที่จะสั่งจองเส้นนี้ได้เพราะว่าใส่เข้ากันเนี่ยง่ายๆนะครับนี่นะฮะ ก็อยู่บนคอหุ่นหรือว่า display ของเรานะครับ ชิ้นนี้ราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของได้กับราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทรหัส สามศูนย์เจ็ดห้าห้า ครับคุณไข่มุกครับ
โอ้โห นะคะ ราคาก็คุ้มค่าอีกแล้ว ชิ้นนี้นี่ก็จะมาขนาดเล็กลงมานิดนึงนะคุณเอ นะคะความยาวของเขาเนี่ย
ครับ เดี๋ยวชมภาพเต็มๆได้นะครับ
ใช่ ก็คือลักษณะการสวมใส่เนี่ยก็จะสวมใส่ง่ายๆนะคะด้านหลังเนี่ยเขาจะมีลักษณะของ
ครับ
เอ่อ ขอเกี่ยวแต่เป็นขอเกี่ยวที่ไฮโซมากเลยคุณเอ
นะครับ ไปชมกันดีกว่าเป็นยังไง
ใช่นะคะ ดิฉันแทบจะไม่เคยเห็นเลยสำหรับงานแบบนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวให้ชมเต็มๆเส้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวดิฉัน นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลย นะคะ ขอเกี่ยวของเขานะคุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกดิฉันแอบเล่นมาก่อนนะคะ แอบดูมาก่อน เอ๊ะ เขาเกี่ยวกันยังไงนะนะคะ
ใส่ยังไงใช่ไหม
จริงๆดิฉันก็แอบไปบีบตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เขาต้องดันขึ้นมาคุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะขอเกี่ยวแบบนี้นะคะ ดูแล้วดูดีแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากเลย
ใช่ครับ
นะคะ นี่ค่ะเวลาคุณผู้ชมจะใส่ก็คล้องเข้าไปนะคะ
ก็เป็น
แล้วก็กดปิดค่ะ
นะครับ ซึ่งในท้องตลาดทั่วไปจะไม่มีขอเกี่ยวแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ
โดยเฉพาะ
ใช่
ขอเกี่ยวที่ทำจาก sterling silver หรือว่าเงิน เก้าสองห้า
เงินด้วย โอ้โห
นะฮะปกติอาจจะได้เป็น รูปแบบอื่นไปสำหรับโลหะที่นำมาทำเป็นตัวเรือนที่ประดับอยู่บนสร้อยมุกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สร้อยมุกเนี่ยเป็นอัญมณีเพียงชนิดเดียวนะครับ เม็ดมุกเนี่ยที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ซึ่งได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับเกิดจากการที่หอยมุกเกิดความระคายเคือง
ค่ะ อืม
เพราะว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมเช่นก้อนหวด
สิ่งแปลกปลอมใช่
ก้อนกรวด
ก้อนกรวด
นะครับ หรือว่าก้อนหินเศษหินเนี่ย
<chuckles>
พัดหรือว่าลงไปกับอาหารที่เขากินเข้าไปื
เข้าไปอยู่ด้านในเขา อ มค่ะ
นะครับทีนี้เมื่อเขาระคายเคืองเขาก็จะสร้างสารสารประกอบนะครับ ประเภทแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมาหุ้มสิ่งแปลกปลอมนั้นไว้นะครับเมื่อหุ้มหนาขึ้น
อ๋อ
หนาขึ้น หนาขึ้นนะครับ ชั้นที่หนาขึ้นเนี่ยเราเรียกว่า nacre
อ๋อ ก็คือความมัน มันวาวแบบนี้ใช่ไหมคะคุณเอ
ใช่ ยิ่งหนาขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความวาวก็จะเกิดขึ้นและมีความสวยงามด้วยนะครับ
อื ม
นะฮะสำหรับความรู้สึกนะเมื่อเราเห็นไข่มุกนะครับ นอกเหนือจากคุณไข่มุกแล้วถ้าเราเห็นเม็ดไข่มุกแบบนี้ก็จะเห็นว่าเป็นอัญมณีที่มีความงดงามนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
รู้สึกถึงความนุ่มนวล คุณไข่มุกรู้สึกไหมเวลาเราเห็นมุกเนี่ย
ใช่
รู้สึกว่า
ให้ความรู้สึกดูแล้วดู ดูมีคลาสนะมีความรู้สึก
ดูมีคลาดูแบบมี class up ดูดีคือบางครั้ง
อืม ดูดีอะค่ะ
บางครั้งใส่ไข่มุกเนี่ยเด่นกว่าใส่เพชร บางครั้งถ้าแต่งตัวเป็น
ใช่ ดูเรียบง่าย
ดูเด่นกว่าทับทิมไพลินด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีชุดเครื่องประดับมุกอยู่นะครับ วันนี้ ชุดนี้สวยมาก เพราะฉะนั้นสั่งจองได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า
สี่ศูนย์เก้าสามค่ะคุณผู้ชมจำรหัสสินค้าเอาไว้นะคะ
สี่ศูนย์เก้าสาม นะครับ
นี่นะคะสำหรับชิ้นที่สองเนาะคุณเอ
นะครับ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวจะทดลองใส่คุณผู้ชมชมกันไหม นะ สักเล็กน้อยละกัน
ดีครับ
นะคะ จะได้คุณผู้ชมเห็นในมุมมองการสวมใส่นะคะ ดิฉันแอบคืนสร้อยสักครู่ไปแล้วนะคะ
ครับ
นี่มีดีไซน์สาม สามเส้นได้ด้วย <chuckles> นะคะ
อ่าเดี๋ยว จัดนิดนึงนะครับ
วันนี้เราเป็นธรรมชาติกันมากเลยนะ
ถ้าถ้า ถ้าคอเล็กๆหน่อย สามารถใส่สามเส้นแบบนี้ได้
สามเส้นก็สวยนะดิฉันว่าใส่ได้นะคุณเอ
เห็นไหม นะครับ
นะคะ
คือวันนี้อุปกรณ์เยอะ
เยอะจริง
อยู่ข้างหน้าเราสองคนนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปชมมุมมองกันครับ
นะคะ เต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวไปชมค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นลักษณะการสวมใส่ที่ให้ความรู้สึกแบบเรียบง่ายนะคะ คุณผู้ชมสามารถสวมใส่กันแบบเข้ากับเสื้อผ้านะคะ ได้ง่ายๆเลย อยากจะออกงานอย่างนี้ อย่างที่คุณเอบอกนะคะ คือให้ความรู้สึกดูแล้วมีคลาสขึ้นมา
เดี๋ยวเส้นนี้ใส่ติดคอแล้วก็กลับได้เลย ออกงานต่อได้เลยคุณไข่มุกนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ
วิธีการเลือกไข่มุกนะครับ มุกที่ดี จะต้องมีความมันวาวที่ผิวของเขานะครับ โดยที่จะต้องมันวาวสม่ำเสมอสดใสนะครับ มีความวาวที่หนาคือชั้น nacre เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับ มีความหนาขึ้นมาทำให้เห็นเหลือบสีหรือว่า orient ของไข่มุกได้ชัดเจน
ถูกต้องนะคะ
นะครับ ก็อยู่กับระยะเวลาของการกำเนิดไข่มุก หรือว่าการเลี้ยงมุกขึ้นมาครับ สอง นะครับ นอกเหนือจากความวันวาวแล้วก็ให้ดูลักษณะของผิวเขานะครับ ว่าผิวของเขาเรียบเนียนเป็นรอยขรุขระหรือไม่นะครับมีรอยถลอกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือว่ามีเรื่องของฟองอากาศที่อาจจะเกิดที่ผิวของเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกผิวของเขาให้ดีนะครับ สาม คือสี
โอ้โห
นะคล้ายๆ สี่ ซี เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับ สีของไข่มุกก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ คือสีที่เราเรียกว่า body color นะครับ สำหรับชิ้นนี้ก็จะมีสีครีม
ใช่เป็นสีธรรมชาติเลย
นะครับ เป็นมุกครีมสวยงามสีธรรมชาติ
เป็นสีครีม เป็นที่นิยมมาก
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งสีที่อยู่บนไข่มุกที่เราใช้ในการประเมินคุณภาพหรือว่าตรวจสอบก็คือสีที่เราเรียกว่า overtone นะครับ คือสีที่เหลือบแล้วก็สะท้อนแสงขึ้นมาครับ
อืม โอ้โห
ก็อาจจะมีสีเขียว สีชมพู สีเงิน หรือว่าสีฟ้านะครับ สำหรับมุกชุดนี้เราบอกว่าเป็นมุกสี body color เป็นสีครีม
สีครีมค่ะใช่แล้ว
อมทอง
ใช่
สวยไหมฮะ
สวยมาก
ครีมไม่พอยังมีเอ่อยังไม่พอยังมีเหลือบสีทองด้วยนะครับสี่คือขนาดและรูปร่างนะครับ
<laughs> ประกายเหลือบๆทองด้วยนะ ค่ะ ค่ะ
คือมีขนาดเล็กใหญ่ทรงกลมไม่กลมอย่างไรนะครับ มีผลต่อการประเมินคุณภาพ และการที่เราจะเลือกสร้อยมุกให้เหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ วันนี้สำหรับชิ้นที่สอง สามศูนย์เจ็ดห้าห้า เนี่ย ราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้ไปแหวนหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นของสมนาคุณและ
ถูกต้องค่ะ
สินค้าอีกหนึ่งเส้นครับ เป็นสร้อยคอมุก
โอ้
ความยาว สิบแปด เซนติเมตร เอ้ย สิบแปด นิ้ว ขออภัย
ค่ะ
สิบแปด นิ้วนะครับ สามศูนย์เจ็ดห้าห้า ครับ
นี่ค่ะ นะคะ สำหรับสินค้าชิ้นที่สองนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยคุณผู้ชมได้ไปสองชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อย สร้อยมุกที่ดิฉันสวมใส่กับแหวนสมนาคุณนี่เลยค่ะ
เดี๋ยววายให้เห็นภาพรวมที่นางแบบของเราใส่อยู่นะฮะ โอเคนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
สวยมากเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปชมชิ้นที่สามต่อนะครับ ชิ้นที่สามก็อยู่ตรงนี้แล้วเมื่อสักครู่นี้แอบโชว์ไปนิดนึง
อยู่ตรงนี้แหละ ใช่ไหมคะ
ครับต้องยกให้คุณไข่มุก
นะคะ ได้เลยนะคะ
นำเสนอนะครับ
เดี๋ยวไปชมแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ย
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยพูดถึงสร้อยข้อมือนะคะ ก็จะนึกถึงเส้นเดี่ยวๆนะ คุณเอ
อันนั้นเป็นเบสิกที่ทุกคน
เบสิก
นึกถึง แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าอยู่กับคุณไข่มุกอยู่กับผมนะครับ ความธรรมดา
ค่ะ
ย่อมไม่เกิดขึ้น
นั่นเลย <laughs> นะคะ
เราเป็นพวกไม่ธรรมดา
ถูกต้องนะคะ
เพราะฉะนั้นเอาไปเลยครับเป็นสร้อยข้อมือไข่มุกคู่นะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็มีลักษณะของตัวล็อกนะที่เห็นอยู่ตอนนี้
สวยมากใช่ค่ะนะคะ
น่ารักสวยมาก เป็นรูปดอกกุหลาบ
กุหลาบเลยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าดีไซเนอร์ของเรานี่สุดยอดมากเลยนะ
ใช่แล้วครับ
นะคะ คิดกันได้แบบน่ารักอะค่ะคุณผู้ชม คือปกติเนี่ยถ้าเห็นตามท้องตลาดก็จะเป็นไข่มุกแบบธรรมดาเปลือยๆนะคะไม่มีการแบบเอ่อใช้ลักษณะของกระเป๋อที่เป็นรูปทรงแบบนี้ในการล็อกนะ
ใช่ครับ
เป็น เป็นตัวล็อกด้วยนะ
ใช่แล้วครับก็มีทั้งความสวยงามและลิ้นสปริงตัวนี้เราเรียกกล่องสปริงและลิ้นสปริงนะครับเป็นรูปดอกกุหลาบยังแข็งแรงด้วยเดี๋ยวเห็นลิ้นสปริงแล้วแข็งแรงแน่นอนสวมใส่ไม่ต้องกลัวหลุดหายนะครับและที่สำคัญคือสองเส้นของไข่มุกตรงนี้เนี่ยจะมีเส้นเงินเส้นเล็กๆ
นะคะ ค่ะ ค่ะ พาดด้วย
พาดอยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อทำให้ระยะห่างของสร้อยสองเส้นไม่แยกจากกันเห็นไหมว่าแนบติดเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวคุณไข่มุกจะ
อื ม อ่า ขออนุญาตนะคะ
นำเสนอให้ชมกัน ถอดออกมาเลยนะครับนะฮะสำหรับชิ้นนี้ครับเป็นสร้อยข้อมือไข่มุกความยาว
นี่ค่ะ
เจ็ดจุดห้า นิ้วครับใช้ไข่มุกธรรมชาติไซส์ แปดถึงแปดจุดห้า มิลลิเมตรทั้งหมด สี่สิบ เมตร
โอ้โห นะคะ ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะชิ้นนี้ค่ะ
ใช่ครับรหัส สามศูนย์เจ็ดหกสาม ครับราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับวันนี้คอลเลกชันที่ สามสิบหก ท่านที่ชมอยู่นะครับตอนนี้ได้สิทธิพิเศษในการสั่งจองสั่งซื้อจาก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหลือเพียงเจ็ดพันห้าร้อย
เหลือเพียง
บาทเท่านั้นครับ
โอ้โห นะคะ ราคานี่คุ้มค่าจริงๆนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุณผู้ชมก็ได้รับของสมนาคุณไปด้วยนะคะเป็นแหวน
ใช่ครับ
เดี๋ยวดิฉันโชว์ทีหลัง
เป็นมุกคัดนะ
นะคะ ถูกต้อง ดูสิคุณเอว่าขนาดของมุกนะคะ มาเท่ากันหมดเลยอะนะคะ เป็นกระบวนการคัดสรรที่สวยงามจริงนะคะ แล้วก็เนียบมาก
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวดิฉันให้คุณผู้ชมชมไปพร้อมกันเลยนะคะ การ เอ่อ การแกะเรียกยังไงดี
การแกะหรือว่าถอดนะครับ
นะคะ การถอดนะคะที่จะสวมใส่
ลิ้นออกมาจากกล่องเขาก็กดลงไปครับ
กดลงไปค่ะคุณผู้ชมกดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมานี่เลยลักษณะเขาจะเป็นลิ้นเสียบแบบนี้ค่ะ
นะ ปกติต้องกดแล้วดันนะกดดัน
กดดันนะ
วันนี้กดดึง
วันนี้กดดึงค่ะ ดีแล้วจะได้ไม่เครียดมากนะคะ
นะฮะ <laughs> นะครับ ก็กดแล้วดึงออกมาครับนั่นคือขั้นตอนของการ
ค่ะ นี่ค่ะ
ถอดลิ้นสปริงออกจากกล่องสปริงครับแต่ว่าตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมช่วยคุณไข่มุก
เดี๋ยวต้องให้คุณเอช่วยนิดนึงนะคะ
นะครับคือกลับด้านขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกล้องวายออกนิดนึงนะครับนิดนึงนะฮะ
ค่ะ นิดนึงนะ
นะครับขออนุญาตคุณไข่มุกนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ด้านนี้ครับนะครับโอ้โหสีตัดกันมากเลยนะ
<laughs>
คุณไข่มุกคุณ
ค่ะ
คอลลาเจนใช่ไหม
<laughs> นิดนึงค่ะ
กูต้าไหมครับ
อ่าไม่ค่ะ คอลลาเจนอย่างเดียวคุณผู้ชม
<laughs> นะก็เสียบเข้าไปอย่างเดียวเลยนะครับ นะโอเค
เขาจะดังกึ๊กใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเรียบร้อยนะครับ
นี่ค่ะ แล้วก็สวมใส่ไว้ด้านบนแบบนี้น่ารักจังเลยนะคะ
ปกติแล้วตัวกล่องเราต้องเอาไปหลบไปข้างหลัง
ใช่แต่ชิ้นนี้นี่ต้องโชว์นะคะคุณผู้ชม
ต้องซ่อนเขา เดินไปต้องจับมาให้อยู่ข้างหน้านะ
<laughs>
นะครับความยาวทั้งหมดสิบแปดนิ้วคุณผู้ชมครับก็ขออภัยสิบแปดนิ้วเป็นสร้อยเส้นเส้นที่สองที่คุณไข่มุกใส่อยู่นะครับสร้อยข้อมือเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดจุดห้า นิ้ว
อ๋อ
กำลังสวยเลยคุณไข่มุกใส่เนี่ย
กำลังสวยค่ะ
จะทิ้งด้านล่างนิดหนึ่ง
นิดหน่อยนะคุณผู้ชม
จะหลวมละนะถ้าตัวเล็กแบบคุณไข่มุกเนี่ยแต่ถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาข้อมือใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่พอดีแน่นอนเดี๋ยวถ้ายังไงลองวัดดูแล้วเลือกความยาวคุยกันได้นะครับ
พอดีเลย ถูกต้องนะคะ คุณเอ๊ดิฉันเสริมนิดนึงนะคะ ในการเอ่อประดับมุกมานะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรต่างๆนะของเราเนี่ยมีการ
ครับ มัดปม
มัดปมด้วย
ใช่แล้ว
นะคะ เพื่อเวลาที่ตัดนะคะนะคะอย่างสร้อยข้อมือเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าสมมุติเกิดการขาดขึ้นมานะคะ
ครับ
เขาจะไม่ร่วง
ครับ
นะไม่เหมือนหนังไทยเนาะ
คือบางชิ้นนะเพราะว่าสร้อยข้อมือเนี่ยต้องมัดปม
<laughs> ค่ะ
นะครับถ้าไม่มัดปมจะทิ้งไม่สวยแต่ว่าบางชิ้นในวันนี้แบบสร้อยคอเส้นแรกเนี่ยไม่ได้มัดนะเพราะว่าถ้ามัดแล้วจะแข็งไม่สวยเพราะว่า
อ๋อ อืม อ๋อใช่ใช่การ
ตอนที่คุณมาพันเป็นหนึ่งทบสองทบหรือว่าสามทบเนี่ยถ้ามัดทุกเส้น
เขาจะดูแข็ง
ทุกเม็ดแบบนั้นจะแข็งแล้วโดกเดกไปเพราะเส้นยาวนะครับอยู่ที่ความเหมาะสมด้วยชิ้นนี้สามศูนย์เจ็ดหกสาม
อ๋อ
เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับเดี๋ยวไปทบทวนสินค้า
โอ้โห
พร้อมกับราคากัน
นะคะ
นะฮะอยู่ตรงนี้เลยอยู่บนตัวคุณไข่มุก
<laughs>
ชี้เลยว่าอยากได้ตรงไหนราคาเท่าไหร่
อันไหน ได้เลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปชมภาพกว้างๆนะครับกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเริ่มที่
นะคะ เวลาใกล้หมดแล้วเนาะ
ชิ้นนี้ครับ
ค่ะ ชิ้นแรกนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบความยาวมากๆแบบนี้
ครับ นะฮะความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบสองนิ้วจะใส่เป็นหนึ่งทบก็ได้
ค่ะ
ยาวๆนะแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ยาวไปใช่ฉันว่ายาวไป
ไม่งามนะครับเริ่มที่สองทบดีกว่านะครับพันเป็นสองทบก็ได้สวยงามนะครับหรือว่าจะเป็นสามทบแบบนี้นะครับก็สวยงามเช่นเดียวกันรหัสสองสี่สี่ห้าสี่ครับเป็น
ค่ะ สามทบก็ได้ค่ะ
Fresh Water Pearl มุกน้ำจืดธรรมชาติขนาด เก้าถึงสิบ มิลลิเมตรจำนวนรวมหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรครับขนาดของมุกก็โอ้โห เก้าถึงสิบ มิลนะราคาปกติ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
วันนี้ให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ได้ไปสองชิ้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับสร้อยข้อมือนะคะ คุณผู้ชม สองชิ้นนี้เลย
ใช่ครับ
นะคะ ได้กันไปเลยสำหรับสินค้าชิ้นแรกจดรหัสไว้เลย
ครับชิ้นที่สอง อยู่ที่คอคุณไข่มุกครับรหัสสามศูนย์เจ็ดห้าห้า
คอของดิฉันค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ
นะฮะเป็นสร้อยคอเส้นเดี่ยวนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบความคลาสสิกนี้
นี่เลย ค่ะ
เส้นนี้ใส่ได้นานแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
กับราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สามศูนย์เจ็ดห้าห้า ครับขนาดมุก แปดถึงแปดจุดห้า มิลลิเมตรจำนวนทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด เม็ดครับ ได้รับไปพร้อมกับของสมนาคุณ เป็นแหวนที่นิ้วชี้เอ่อนิ้วกลางคุณไข่มุกขนาดอยู่ที่
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อย บาทครับ
อืม
และชิ้นที่สามนะครับ อยู่ที่ข้อมือคุณไข่มุกครับ
ค่ะ
เป็นข้อมือเอ่อ
รัวเลยนะคุณเอ
เวลาหมดเหลือหนึ่งนาทีเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เป็นสร้อยข้อมือมุกธรรมชาติครับ ใช้
ขออนุญาต
กล่องสปริงเป็นรูปดอกกุหลาบนะครับสามศูนย์เจ็ดหกสาม
ใช่น่ารักจริงๆค่ะ
ใช้มุก แปดถึงแปดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับขนาดจำนวน สี่สิบ เม็ดครับ ประดับอยู่กับกล่องสปริงที่ทำจาก silver เก้าสองห้า หรือว่าเงินนะครับเป็นกล่องเงินนั่นเองนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ โอ้โห กล่องเงินดู ดูแล้วน่าฟังจังเลย
นะกล่องเงินกล่องทองนะฮะ
กล่องเงินกล่องทองค่ะ
ราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ราคาพิเศษ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ทั้งสามชิ้นนะครับ
นี่ค่ะ
ก็จัดส่งถึงบ้านคุณผู้ชมฟรีครับ มีจำนวนจำกัดนะสำหรับมุกที่คุณไข่มุกและผมคัดให้นะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ทีมนักอัญมณีศาสตร์ของ Jewelry Channel
ค่ะ
คอยคัดมุกให้กับคุณผู้ชมอยู่นะครับ
โอ้โหชอบจังเลยวันนี้ค่ะ
วันนี้ เวลาหมดแล้วคุณไข่มุก
ค่ะ
นะฮะ
นะคะ เห็นคุณเอพูดแบบไม่หยุดเลยนะ non stop เหนื่อยใช่ไหม
นะครับ คุณไข่มุกมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ สินค้าในรายการเราวันนี้คุณผู้ชมจดรหัสกันเอาไว้และโทรไปที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สามค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ